สวัสดีค่ะ วันนี้อ่านกันไปจะมาป้ายยาเพื่อนๆ พบกับมังงะสนุกๆเรื่องเมื่อเพื่อนชายกลายเป็นแฟนสาว เชิญพบกับมังงะสายแฟนซีเล็กๆ บวกโรแมนติกมากมายได้เลย เปิดมานะคะก็จะเจอกับหน้าแรกซึ่งก็คือหนุ่มหล่อผมสีอ่อนค่ะ แต่พอเปิดหน้าถัดมาก็จะเจอสาวสวยค่ะ ขึ้นปกตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนที่หนึ่งมีชื่อว่าวันที่เขากลายเป็นหญิงค่ะ เล่มหนึ่งมีทั้งหมดห้าตอนนะคะ เนื้อเรื่องตอนแรกเขาก็จะบรรยายถึงเพื่อนสนิทสองคนค่ะ คนผมดำเนี่ยมีชื่อว่ามิโยชิ ส่วนคนผมสีอ่อนมีชื่อว่ามามิยะค่ะ บุคลิกของทั้งสองคนค่อนข้างที่จะแสดงออกต่างกันค่ะ มิโยชิเนี่ยออกแนวหัวร้อนกว่าเล็กน้อย ห้าวๆกว่านะคะ ส่วนมามิยะเนี่ยออกแนวเป็นสายเนียบสุภาพแต่แอบซนค่ะ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นคู่แข่งกันค่ะ แข่งกันทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องกีฬานะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งมามิยะก็ล้มป่วยค่ะ ป่วยไปประมาณครึ่งเดือนก็กลับมาที่โรงเรียนด้วยรูปลักษณ์ใหม่ค่ะ ให้เพื่อนๆทายนะคะ ทะแดม เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปถึงเซลล์เลยทีเดียวค่ะ เปลี่ยนไปถึงเพศเลยนะคะเรื่องนี้ เรื่องนี้เขามีโรคโรคหนึ่งเรียกว่าลอกคราบค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้แบบปลาการ์ตูนนะคะ พอจำนวนผู้หญิงลดลงในหมู่ผู้ชายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพศค่ะ ให้กลายเป็นผู้หญิงนะคะ แต่โรคนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเกิดในเคสที่เป็นเด็กค่ะ เคสที่โตเป็นวัยรุ่นอย่างมามิยะเนี่ยถือว่าเกิดขึ้นได้น้อยมากนะคะ แต่ก็เกิดขึ้นกับมามิยะไปแล้วค่ะ ซึ่งตอนแรกๆเพื่อนในห้องในโรงเรียนก็ยังช็อกๆยังมึนๆงงๆอยู่นะคะ แต่ก็จะทำยังไงได้ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วมามิยะก็ได้แต่ต้องยอมรับสภาพไปค่ะ ต่อมาเราก็จะมาพบว่าตัวมิโยชิเองก็มีความผิดปกติค่ะ จะขอเรียกว่าพระเอกนะคะ คุณพระเอกเขามีปมที่เข้าใกล้ผู้หญิงไม่ได้ค่ะ เขาไม่ชอบสัมผัสหรือพูดคุยกับผู้หญิงค่ะ มามิยะหรือก็คือนางเอกของเรานะคะ เธอก็อาสาที่จะเข้ามาช่วยเหลือพระเอกให้ชินกับผู้หญิงค่ะ โดยการใช้ร่างกายของเธอนะคะ เป็นกรณีศึกษาให้พระเอกค่ะ เรียกได้ว่าต่อไปนี้นะคะ มิโยชิจะลูบจะจับตรงไหนเนี่ย ทำได้เต็มที่เลย เพื่ออนาคตข้างหน้าเนี่ย พระเอกจะได้หายกลัวผู้หญิงสักที ซึ่งตอนแรกพระเอกก็ไม่ยอมนะคะ เฮ้ย อยู่ดีๆจะให้ไปจับผู้หญิงมันก็แปลกๆไหม ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เถอะนะคะ แต่นางเอกนะคะ เขาก็เกลี้ยกล่อมพระเอกค่ะ ในเมื่อพระเอกชอบการแข่งขันนะคะ เขาก็เลยใช้การแข่งขันเนี่ยมาเดิมพันให้พระเอกยอมทำตามในที่สุดค่ะ ช่วงแรกๆพระเอกก็ไม่ไหวค่ะ เขาทรุดเลยทีเดียวนะคะ ต้องเข้าไปนอนในห้องพยาบาลเลยนะคะ แต่พระเอกเขาก็คิดได้ค่ะว่าที่จริงแล้วเขาเนี่ยที่เขาเป็นอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับนางเอกที่ต้องเผชิญหน้ากับการลอกคราบเนี่ย มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆค่ะ จากการที่นางเอกต้องเปลี่ยนเพศนะคะ จากชายกลายเป็นหญิง เขาก็เลยบอกกับนางเอกว่าเขาจะพยายามให้นางเอกนะคะช่วยรออีกหน่อยค่ะ แต่การรักษาโรคด้วยการสัมผัสมันก็ต้องมีความใกล้ชิดเกิดขึ้นค่ะ ก็มีช่วงจังหวะสะดุดจังหวะบังเอิญให้ทั้งคู่เขินๆกันค่ะ สุดท้ายนะคะนางเอกก็สลัดพระเอกจนหลุด แต่พระเอกเนี่ยสิคะสลัดไม่หลุดถึงขั้นเก็บเอาไปฝัน เสร็จแล้วตัวเองก็มารู้สึกอาอายใจทีหลังค่ะ ว่าคิดแบบนั้นกับเพื่อนได้ยังไงนะคะ นางเอกเห็นพระเอกแปลกๆไป หลบหน้าหลบตาไม่สบตาไม่คุยกันอย่างเคย ก็เลยเข้ามาหาพระเอกก่อนค่ะ สุดท้ายนางเอกก็คิดว่าพระเอกน่าจะเป็นคนที่หลีกเลี่ยงตัวเอง อาจจะเพราะรังเกียจที่เป็นโรคเปลี่ยนเพศ ก็เลยพูดกับพระเอกประมาณว่า ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะยอมแพ้จากเธอละ ฉันจะไปจากเธอแล้วนะ สุดท้ายพระเอกก็ทำตามหัวใจตัวเองค่ะ ฉากสุดท้ายของตอนแรกเนี่ยก็เป็นฉากที่พระนางระบายความในใจกันและกันค่ะ ซึ่งที่จริงนางเอกเขาก็ทุกข์ใจที่เป็นโรคนี้อยู่พอประมาณแล้วนะคะ แต่พอมาเจอพระเอกเมินไม่คุยด้วย ก็รู้สึกเจ็บยิ่งกว่าโรคที่เป็นอยู่ซะอีกค่ะ แต่สุดท้ายของตอนจบตอนที่หนึ่งนะคะ ก็แฮปปี้ค่ะ ทั้งคู่จับมือกันเดินกลับบ้านนะคะ ก็มีแอบเขินๆกันนิดหน่อย เรียกได้ว่าจบหวานค่ะ เรื่องนี้นะคะ เขาก็ออกมาจบสี่เล่มแล้วนะคะ เป็นผลงานของสำนักพิมพ์บงกชค่ะ ทั้งหมดสี่เล่มจบเลยนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าการออกแบบปกค่อนข้างดึงดูดนะ ว่าพระนางได้มีเสน่ห์มากๆ ลายเส้นก็สวย ลายเส้นไม่ซับซ้อนจนเกินไป อ่านเข้าใจง่าย เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างกระชับอยู่นะคะ ตามสไตล์เรื่องสั้นสี่เล่มจบ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ แล้วก็ลงตัวในทุกๆเล่มด้วยนะ เรียกได้ว่าตอนจบของเล่มเนี่ยแฮปปี้ทุกเล่มเลยค่ะ ตอนที่อ่านจบเล่มหนึ่งก็ทำให้คิดได้ว่าการที่คนเราเนี่ยผูกพันกันไม่ใช่แค่ระยะเวลาเท่านั้นนะคะ บางครั้งตัวไกลใจห่าง แต่สำหรับพระเอกนางเอกคู่นี้เรียกได้ว่าลึกซึ้งกว่าความรักค่ะ อาจจะไม่ได้หวานหรือว่าหวือหวาในช่วงแรกที่เขาเปิดใจให้กันก่อนที่นางเอกจะป่วยยาวนะคะ มันค่อนข้างสั้นแต่ก็ถือว่าพระเอกเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงนะคะ มากเลยแหละตัวเองนะคะ ทั้งที่ เราเนี่ยต้องรอใครสักคนแบบไม่มีจุดหมายนะ โดยที่ไม่วอกแวกระหว่างทางเป็นเรื่องยากมาก โดยเฉพาะโปรไฟล์ระดับพระเอกนะคะ สำหรับใครที่ชอบอ่านการ์ตูนแนวโรแมนติกรักเดียวใจเดียว ก็แนะนำเรื่องนี้นะคะ แล้วคุณจะตกหลุมรักตัวละครในเรื่องนี้แน่นอนค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำให้อ่านนะคะ สี่เล่มจบอ่านแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ใครที่ชอบอ่านก็มาคุยกันได้ค่ะ จะพูดคุยกันในแชทใต้คลิปนี้ หรือว่าจะไปคุยกันในเพจของเฟื่องนะคะ ชื่อเพจว่าอ่านกันไปเหมือนชื่อ YouTube เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟื่องก็ต้องขอบ๊ายบายทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับเรื่องสนุกๆเรื่องถัดไปค่ะ